ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขณะที่กระแสการล่าอาณานิคมกำลังเชี่ยวกราก ประเทศฝรั่งเศสกำลังจ้องฮุบเอาดินแดนสยาม ทำให้เกิดเรื่องราวกรณีพิพาทจนเกิดสงครามระหว่างสยามกับฝรั่งเศส เมื่อคราวร.ศ. 112 จนทำให้สยามต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้ฝรั่งเศสเป็นเงิน3 ล้านฟรัง โดยใช้เงินถุงแดง และเงินบริจาคจากพระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง และประชาชนอีกมากนั้น อันเป็นการใช้จ่ายทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อกอบกู้ชาติบ้านเมือง เหตุการณ์ครั้งนั้นก่อให้เกิดปณิธานอันแรงกล้าของในหลวงรัชกาลที่ 5 ในการปฏิรูประบบศาลสยาม เพื่อปลดแอกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต จนมีสถาบันตุลาการเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นหลักประกันว่าศาลสถิตยุติธรรมคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน จากวิกฤตการณ์ร.ศ. 112 ยังมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระยอดเมืองขวาง หนึ่งในวีรบุรุษสยาม ที่อาจหาญต่อสู้อำนาจของฝรั่งเศส รวมถึงยอมเสียสละอิสรภาพของตนเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไว้ พระยอดเมืองขวาง เดิมชื่อขำ เกิดเมื่อปีชวด ร.ศ. 71 พุทธศักราช 2395 ที่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของพระยาไกรเพชร มิตร กฤษณมิตร เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เริ่มรับราชการเป็นข้าหลวงผู้ช่วยในกองข้าหลวงใหญ่นครจำปาสัก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2428 ได้เป็นเจ้าเมืองคำม่วน รับผิดชอบบ้านนาเป คำเกิด นากาย ปากพิบูล และแก่งเจ๊ก เมืองหน้าด่านที่มีอาณาเขตติดต่อกับเวียดนาม ต้องต่อสู้กับทหารฝรั่งเศส ในกรณีพิพาทร.ศ. 112 จนเมื่อพุทธศักราช 2436 ได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างการปักปันเขตแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ระหว่างสยามกับฝรั่งเศส มูลเหตุการเกิดสงครามนั้นมีมายาวนานต่อเนื่อง นับแต่ฝรั่งเศสเข้ายึดครองเวียดนามได้ และหมายมั่นจะขยายเขตอาณานิคมเข้ามาในแหลมอินโดจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศลาวในปัจจุบัน ความขัดแย้งระหองระแหงระหว่างสยามกับฝรั่งเศส มีมาแต่กรณีกบฏเจ้าอนุวงศ์และต่อมาสงครามปราบฮ่อ ที่เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิม แสงชูโต เป็นแม่ทัพยกพลขึ้นไปปราบฮ่อ ที่แคว้นหัวพันห้าทั้ง6และแคว้น12จุไทย ซึ่งฝรั่งเศสคิดว่าอาณาบริเวณดังกล่าวอยู่ในอาณานิคมอินโดจีนของตน ชนวนใหญ่ที่ฝรั่งเศสก่อให้เกิดสงคราม คือเมื่อกองทหารฝรั่งเศสนำโดยเมอร์ซิเออร์ลูชได้นำกำลังเข้ามาในเมืองคำม่วน บังคับให้พระยอดเมืองขวางออกไปจากเมือง อ้างว่าจากการสำรวจของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2431 เมืองคำม่วนอยู่ในเขตของเวียดนาม แต่พระยอดเมืองขวางตอบโต้ว่า ตนได้รับตำแหน่งจากพระเจ้าอยู่หัวให้มาเป็นข้าหลวงอยู่ที่นี่ แสดงว่าเมืองคำม่วนเป็นส่วนหนึ่งของพระราชอาณาจักร จะยกเมืองให้ใครไม่ได้ หากไม่มีพระบรมราชโองการรับสั่งมา ด้วยเหตุนี้จึงเกิดการสู้รบกันขึ้น โดยทางฝรั่งเศสได้สั่งให้นายกรอสกุรัง พร้อมไพร่พลคุมทหารเข้าปล้นยึดเมืองคำม่วน ซึ่งพระยอดเมืองขวางไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางจากกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างกรุงสยามและประเทศฝรั่งเศส นายกรอสกุรังได้จับกุมหลวงอนุรักษ์ผู้ช่วยของพระยอดเมืองขวางไว้ แล้วคุมตัวพระยอดเมืองขวางไปส่งที่เมืองท่าอุเทน แต่พระยอดเมืองขวางลอบลงเรือหนีมาตามลำน้ำโขง จนพบกับหลวงวิชิตศาสตร์ข้าหลวงเมืองพวนนำกำลัง100กว่าคนมาช่วย พระยอดเมืองขวางเป็นห่วงหลวงอนุรักษ์ซึ่งถูกฝรั่งเศสจับตัวไป จึงตามไปช่วย และเจรจาให้นายกรอสกุรังปล่อยตัวหลวงอนุรักษ์ แต่นายกรอสกุรังไม่ยอม โดยระหว่างเจรจาได้เกิดการโต้เถียงชุลมุน และเกิดการต่อสู้กันขึ้น นายกรอสกุรังยิงปืนใส่ทหารที่ล้อมอยู่ ลูกปืนถูกขุนวัง และทหารสยามตายจำนวนหนึ่ง ส่วนนายกรอสกุรังถูกกระสุนปืนเข้าที่ขมับ นอนเสียชีวิตอยู่บนเรือนพร้อมทหารยวน 12 คน บาดเจ็บ 3 คน ฝ่ายทหารสยามเสียชีวิต 6 คน บาดเจ็บ 4 คน จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ออกุสปาวี กงสุลฝรั่งเศสประจำกรุงเทพมหานคร ไม่พอใจฝ่ายสยามเป็นอย่างมาก และกล่าวหาว่าพระยอดเมืองขวางเป็นฆาตกร โดยใส่ร้ายว่า ท่านบุกเข้าไปทำร้ายนายกอสกุรัง ขณะนอนป่วยอยู่ในที่พัก และขอให้มีการพิจารณาคดีในศาล รวมทั้งฉวยโอกาสอ้างเป็นเหตุย่ำยีเอกราชของสยาม โดยนายออกุสปาวี ได้ยื่นประท้วงขอให้ลงโทษพระยอดเมืองขวางสถานหนัก และให้สยามจ่ายค่าทำขวัญให้แก่ครอบครัวทหารฝรั่งเศส ยวน และเขมรที่ถูกฆ่าตาย และนำมาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อไปยึดหัวเมืองจันทบุรีและเมืองตราด ชายฝั่งทะเลตะวันออก เอาไว้ในปกครองของตน ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุวิกฤตการณ์ร.ศ. 112 การพิจารณาคดีพระยอดเมืองขวางใช้เวลา 22 วัน นับตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 16 มีนาคม พุทธศักราช 2437 มีการนำเรื่องขึ้นพิจารณาคดีในศาลรับสั่งพิเศษ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงพิชิตปรีชากร แม่ทัพใหญ่อีสานใต้ เป็นประธานคณะผู้พิพากษา มีนายวิลเลียม อัลเฟรด ดิเลกี และนายเวอร์นอน เพจ ชาวอังกฤษเป็นทนายจำเลย โดยศาลรับสั่งพิเศษประทับยืนอ่านคำพิพากษายกฟ้อง ด้วยพระยอดเมืองขวางผู้เป็นจำเลยมิได้ทำการร้ายด้วยตนเอง ไม่มีความผิดตามฟ้อง และให้ปล่อยตัวเป็นอิสระ รัฐบาลฝรั่งเศสไม่ยอมรับคำพิพากษาและสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ รัฐบาลสยามต้องจำยอมอีกครั้งโดยการตั้งศาลผสมณสถานทูตฝรั่งเศส โดยมีอัยการฝรั่งเศสดำเนินการฟ้อง ประกอบด้วยผู้พิพากษาฝรั่งเศสที่เดินทางมาจากไซ่ง่อน3คน ฝ่ายสยาม2คน อธิบดีผู้พิพากษาฝรั่งเศสและต้องตั้งทนายฝรั่งเศสด้วย ซึ่งการพิจารณาคดีมีขึ้นในวันที่3ตุลาคมพุทธศักราช 2437 โดยศาลตัดสินด้วยเสียงข้างมาก3เสียงจากฝ่ายฝรั่งเศส ให้พระยอดเมืองขวางมีความผิดถูกจำคุก20ปี ซึ่งขัดกับหลักกฎหมายสากลที่ว่าการกระทำผิดครั้งเดียวจะพิจารณาลงโทษผู้กระทำผิด2ครั้งไม่ได้ นายออกุสปาวีได้ควบคุมดูแลให้มีการจองจำพระยอดเมืองขวางอย่างแน่นหนา คือใส่ขื่อข้อมือข้อเท้าและคอเยี่ยงนักโทษอุกฉกรรจ์ และเข้าไปตรวจสอบการจองจำพระยอดเมืองขวางในเรือนจำอยู่เป็นประจำ แต่เมื่อนายออกุสปาวีไม่เข้าไปผู้คุมก็จะถอดขื่อคาออก พระยอดเมืองขวางถูกจำคุกอยู่4ปีก็ได้รับอิสรภาพ เมื่อในหลวงรัชกาลที่5เสด็จนิวัตพระนครหลังการประพาสยุโรปในปีพุทธศักราช 2440 พระยอดเมืองขวางก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินบำนาญให้เป็นพิเศษเดือนละ500 บาท พระยอดเมืองขวางผู้ซึ่งได้รับการยกย่องในฐานะวีรบุรุษผู้รักชาติมีชีวิตอยู่ต่อมาอีกเพียง 2-3 ปีก็ถึงแก่กรรม จากการล้มป่วยด้วยวัณโรค และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2443 ขณะอายุได้ 48 ปี เป็นต้นสกุลยอดเพชรและกฤษณมิตร ภายหลังได้มีการนำนามของพระยอดเมืองขวางไปใช้เป็นชื่อค่ายทหาร1แห่ง และค่ายตำรวจตระเวนชายแดน1แห่งเพื่อเป็นอนุสรณ์ได้แก่ ค่ายพระยอดเมืองขวางมณฑลทหารบกที่210และกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3ตั้งอยู่ที่บ้านพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม ค่ายพระยอดเมืองขวางกองกำกับการ3กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตั้งอยู่ที่บ้านหนองหอยตำบลจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวางโดยค่ายพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนั้น เดิมชื่อว่าค่ายนาโพ แต่เกิดเหตุการณ์ประหลาดคือ มีฟ้าผ่าลงมาตรงกลางป้ายที่เขียนว่าค่ายนาโพ เป็นเหตุให้ป้ายแยกออกเป็นสองซีกแม้ทำป้ายมาเปลี่ยนใหม่ก็ยังเกิดเหตุเช่นเดิมอีก กระทั่งพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานนามใหม่ว่าค่ายพระยอดเมืองขวางและมีการตั้งศาลเคารพ จึงกลายเป็นที่มาของศาลปู่พระยอดเมืองขวางที่เหล่าทหารในสังกัดค่ายพระยอดเมืองขวางตลอดจนประชาชนที่อยู่รอบค่ายให้ความเคารพนับถือและมักจะมากราบไหว้ขอพรอยู่เสมอ ต่อมาผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนม และผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ดำริเห็นควรจัดสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นบริเวณด้านหน้าของที่ตั้งหน่วย เป็นอนุสรณ์เทิดพระเกียรติแด่พระยอดเมืองขวาง เพื่อเผยแพร่คุณงามความดีของท่าน ให้อนุชนรุ่นหลังได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในความกล้าหาญ และเสียสละเพื่อประเทศชาติอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี รวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของทหาร และประชาชนทั่วไป จึงได้ร่วมมือร่วมใจกันก่อสร้างอนุสาวรีย์ของท่าน เพื่อประดิษฐานไว้ณค่ายพระยอดเมืองขวาง รูปจำลองพระยอดเมืองขวาง เป็นรูปหล่อทองสำริดขนาดเท่าครึ่งตัวจริง แต่งกายด้วยเครื่องแบบของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยในสมัยนั้น